ชีวประวัติพระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน คนฆ่าเสือ เสือฆ่าคน กว่าคณะองค์ท่านหลวงปู่เสาลงจากเขาได้ก็เป็นเวลามืดค่ำ องค์ท่านพาลูกศิษย์เดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดเชิงเขา หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านหัวนา องค์ท่านหลวงปู่เสาถามหาตาสีของหมู่บ้าน องค์ท่านจะแจ้งตาสีบ้านหัวนาเพื่อจะขอพักที่นี่ คนลาวสมัยก่อนเรียกผู้ใหญ่บ้านว่าตาสี เรียกกำนันว่าตาแสง หลวงปู่เสาท่านแจ้งตาสีพ่อบ้านประธานเมือง ทราบถึงเจตนาของท่านและคณะ จะมาขอพักที่บ้านหัวนา ทางตาสีบ้านหัวนาให้ลูกบ้านนำคณะองค์ท่านหลวงปู่เสา ไปพักที่วัดบ้านหัวนา ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน ตอนคณะองค์ท่านหลวงปู่เสาไปพักที่วัดบ้านหัวนานั้น ไม่มีพระเณรอยู่ประจำวัด ชาวบ้านบอกพระเณรลาสิกขาไปหมด จึงทำให้วัดบ้านหัวนา กลายเป็นวัดร้างพระเณร คืนแรกที่คณะองค์ท่านหลวงปู่เสาพักอยู่บ้านหัวนา มีเสือโคร่งสองตัวลงจากเขามากัดวัวชาวบ้าน แต่ยังไม่ทันคาบเอาไปกิน เจ้าของวัวตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ จึงจุดไฟ ตีกรอกเคาะไม้ปลุกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันขับไล่เสือ เหตุการณ์คืนนั้นจึงดูวุ่นวายโกลาหล เหตุเพราะเสือเข้ามากัดวัวในหมู่บ้าน ตอนเช้าองค์ท่านหลวงปู่เสาพาลูกศิษย์ออกไปบิณฑบาตที่บ้านหัวนา พอผ่านบ้านเจ้าของวัว หลวงปู่เสาท่านถามเจ้าของวัวว่า เมื่อคืนที่หมู่บ้านมีเหตุอะไร ถึงได้ตีกรอกเคาะไม้เสียงดังอึกทึกครึกโครมไปจนถึงวัด เจ้าของวัวบอกท่านว่า เมื่อคืนมีเสือมากัดวัวข้าน้อยตายตัวหนึ่ง ตอนนี้ซากวัวที่เสือกัดตายยังคาอยู่ในคอก เจ้าของวัวจึงนิมนต์องค์ท่านหลวงปู่เสาและคณะเข้าไปดูซากวัวที่ถูกเสือกัดตาย หลวงปู่เสาท่านบอกเจ้าของวัวว่า ควรจะเอาซากวัวไปทำประโยชน์อย่างอื่นเสีย หรือไม่ก็เอาไปฝังกลบดิน ถ้าไม่เช่นนั้น เสือมันจะย้อนกลับมาเอาซากวัวที่มันกัดตายอีก มันจะเป็นเหตุให้เสือเข้ามารบกวนชาวบ้านอีก สัญชาตญาณเสือ เมื่อมันกัดสัตว์ตัวไหนตายแล้ว ถ้ายังไม่ได้กินเนื้อสัตว์ตัวนั้น มันจะย้อนกลับมากินซากสัตว์นั้นอีกครั้ง จะเป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาอีกได้ เจ้าของวัวบอก เมื่อเดือนก่อนเสือสองตัวนี้เคยมาฆ่าวัวในหมู่บ้านไปกินมาแล้วตัวหนึ่ง ครั้งนี้พวกมันมากัดวัวข้าน้อยตาย ชาวบ้านจึงลงความเห็นกัน จะเก็บซากวัวไว้เพื่อเป็นเหยื่อล่อเสือให้มันกลับมาอีก ข้าน้อยกับหมู่เพื่อนจะจัดการเสือสองตัวนี้ให้เด็ดขาด ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ชาวบ้านจะอยู่กันอย่างระแวง คนที่นี่จะเป็นอันตรายได้ องค์ท่านหลวงปู่เสาห้ามชาวบ้านไม่ให้ก่อเวรต่อกัน แต่ชาวบ้านไม่ฟังความองค์ท่าน หลังบิณฑบาตเดินกลับที่พัก องค์ท่านพูดให้ลูกศิษย์ฟัง เพราะความหิวบีบบังคับ เสือมันจึงพากันมากัดวัว เพื่อจะเอาไปกินเป็นอาหารยังชีพของตน โดยที่มันไม่รู้ว่าวัวมีเจ้าของ องค์ท่านบอกเรื่องนี้จะเป็นเหตุนำไปสู่ความตายของสัตว์อื่นอีกแน่นอน คอยดูก็แล้วกัน คืนต่อมาเสือหิวทั้งสองตัวนี้ได้พากันย้อนกลับมาบ้านหัวนาอีกครั้ง เพื่อจะกลับมากินซากวัวที่พวกมันกัดไว้เมื่อคืนก่อน แต่การมาของเสือสองตัวนี้ตกอยู่ภายใต้สายตาของชาวบ้านโดยตลอด ขณะเสือสองตัวนี้กำลังกินซากวัวอยู่นั้น พวกพรานที่นั่งอยู่บนห้าง ได้ระดมยิงลูกธนูด้ามไม้อาบพิษอย่างน่องเข้าใส่เสือทั้งสองตัวนี้ เมื่อถูกยิง เสือสองตัวนี้มันก็ผลักจากซากวัวหนีหายไปในความมืด ค่ำมืดชาวบ้านไม่กล้าที่จะตามเสือในเวลากลางคืน เพราะกลัวจะได้รับอันตรายจากเสือสองตัวนี้ได้ ตอนเช้าพวกพรานพากันขึ้นเขาเข้าป่า พบเสือตัวหนึ่งนอนตายอยู่ในป่า มีพรานคนหนึ่งอยากได้หนังเสือเขี้ยวเสือมาทำเครื่องราง ขณะที่นายพรานคนนี้กำลังชำแหละซากเสืออยู่นั้น เสืออีกตัวหนึ่งกระโจนมากัดท้ายทอย จนทำให้นายพรานคนนี้คอหัก เพื่อนๆเมื่อเห็นเสือกระโจนกัดคน ต่างพากันกระโดดหลบเขี้ยวเล็บเสือไปคนละทิศละทาง พอตั้งหลักได้ ต่างคนต่างใช้อาวุธที่มีอยู่ในมือ รุมยิง รุมฟัน แทงเสือตัวนี้จนมันตาย พอเสือตายแล้ว พวกเพื่อนๆเข้ามาช่วยคนที่ถูกเสือกัด เพื่อนำกลับมารักษาที่บ้าน แต่คนที่ถูกเสือกัดทนพิษจากคมเขี้ยวเสือไม่ได้ สิ้นใจตายระหว่างนำออกจากป่า ท่านว่าเราเที่ยววิเวกสามประเทศ ไทย ลาว พม่า เสือดุถึงขั้นทำร้ายคนจนถึงตาย เราก็เห็นเสือที่เมืองลาวนี้แหละ เสือพม่า เสือไทย เห็นแค่มันทำร้ายคนได้บาดเจ็บเท่านั้น สัตว์สี่เท้าที่มีความพยาบาทสูง คือเสือ สัตว์เลื้อยคลานที่มีโทสะสูง คืองูจงอาง ไม่ว่าสัตว์มีเท้าหรือไม่มีเท้า มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีโทสะพยาบาทมากกว่าสัตว์ทุกชนิด มนุษย์มีปัญญามากกว่าสัตว์ชนิดอื่น การคิดอ่านวางแผน โทสะพยาบาท จึงเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ท่านว่า มนุษย์เราถ้านำปัญญาไปใช้ในทางที่ถูกต้องดีงาม จะทำให้ตนเองและผู้อื่นได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้ามนุษย์เรานำปัญญาไปใช้ในทางที่ผิดแล้ว โลกทั้งใบก็บรรลัยกัน